ที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น นายสุรพงษ์พินิจมนตรี ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น ให้การต้อนรับคณะผู้นำเกษตรกรระดับอำเภอ จังหวัดร้อยเอ็ด ที่มาเยี่ยมชม ศึกษาดูงาน ผลการดำเนินงาน ภารกิจโครงการต่างๆ ของสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น ที่สำเร็จผล อาทิ โครงการเจาะน้ำบาดาล ติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ การแก้ปัญหาส่งออกมะม่วงบ้านแฮด การสนับสนุนเงินทุน โครงการสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยจังหวัดขอนแก่น การส่งเสริมปลูกแคนตาลูปพร้อมตลาดรับซื้อผลผลิต การส่งเสริมให้ปลูกยูคาลิปตัสเนื้อเยื่อพันธุ์ดี ใช้หนี้ให้เกษตรกร การส่งเสริมชาวนาให้ได้ข้าวพันธุ์ดี ใช้ในการเพาะปลูก การของงบประมาณอุดหนุน กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ สามร้อยหกสิบห้า แปลงผ่านทั้งระบบ การจัดตั้งผ้าป่าเมล็ดพันธุ์ การจัดตั้งกองทุนปุ๋ย การดำเนินโครงการพัฒนาและอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำ การส่งเสริมการใช้ยางพาราภายในประเทศ พร้อมระบบจัดการน้ำในแปลง การจัดทำโครงการเติมน้ำเติมบุญ เติมทุนเพื่อพัฒนาอาชีพเกษตรกร และการประสานช่วยเหลือเกษตรกรด้านกฎหมาย ในการนี้คณะผู้นำเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดได้หารือและจะได้นำโครงการต่างๆ ไปปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับภาคการเกษตรของจังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้ก็เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน